สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่แม่ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับผมที่เรา on tour นะครับผมวันนี้ก็มา พักที่ศาลาธรรมเวชเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ โอ้ดูครับน้องโพวันนี้ ผูกแล้ว ต้องได้ ย้ายหลักนะครับแม่แม่ ดูครับต้องมาเก็บอ้อยไปให้น้องได้กินนะครับผม โอ้อ้อยเราลงผิด ที่หรือยังไงครับนี่ นี่ ต้นไม้เล็กนะครับแม่แม่ต้นไม้เล็กเรากลัว เรากลัวแบบต้นไม้หักนะครับแม่แม่เราเลย เปลี่ยนหลักนะครับผม ดูครับ อ้อยที่เราไปตัดมานะครับแม่แม่วันนี้อาหารของน้องโพช่วงค่ำก็อ้อยเหมือนเดิมครับแม่แม่ครับผม ช่วงกลางวันเนี่ยจะให้กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับผม ดูครับทีมงานเรา เอามอไซค์ไปตักน้ำนะครับผม ตักน้ำ ดูครับอ้อยมีแต่ลำใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่ ดู อ้อย ลำใหญ่ๆเลยนะวันนี้น้องโพก็ผูก ติดสารานะครับผม ติดเมมเลยนะครับแม่ ผูกติดเมมเลยนะครับแม่แม่ เพราะว่าต้นใหญ่นะน้องจะมาได้เล่น ไม่ได้เล่นมากนะครับไม่ได้เล่นต้นไม้นะครับแม่แม่ ดูครับแม่แม่ครับวันนี้อุปสรรคเยอะนะครับผม มาตรงนี้ก็มีท่อน้ำประปา นะครับแม่แม่ครับผม ดูครับแม่แม่ครับผม โอ้อากาศลมดีนะวันนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับแม่แม่ สวัสดีครับก่อนเร็ว พี่พี่เอาเอา พี่ ดูครับทำเป็นนิ่งนะแม่แม่ ทำเป็นนิ่งดู เรา เอาน้ำแบบสายยางออกนะครับแม่แม่ แล้วก็ ให้น้องโพได้ ผูกอยู่ที่นี่นะครับผม ตาเนี่ยจ้องไปที่กองอ้อยนะครับแม่แม่ดูครับ ดูตา จะได้กินไหมเนาะ จะได้กินไหมเนาะดูครับตาจ้องมองที่กองอ้อยที่เราลง คนละต้นนะครับแม่แม่ครับผม สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ครับ ป่าข้าวอ้อยอยู่ครับผมสวัสดีครับบลอครับ ครับก่อน เสียง อืมขออ้อยกินหน่อยครับตอนนี้ก็ ให้กินน้ำแล้วนะครับดูครับ ครับก่อนเร็วครับ เสียง ครับ ดูเจ้าอ้วนวันนี้ได้อ้อยเยอะเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ครับผมอ้อยเยอะมากนะครับผม ผู้พิชิต อ้อยนะครับแม่แม่เรื่องอ้อยนี่มาเลย มีวันคืนหนึ่งประมาณกี่ลำเนี่ยผมกินได้หมดครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้นี่ กิ่งไม้นี่ผมไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นอ้อยนี่มาเลยนะครับผม มาเลย โอ้ย น้องโพนี่จ้องมองไปที่กองอ้อยนะครับแม่แม่กองอ้อยที่ ฝั่งนู้นนะครับแม่แม่ฝั่งที่ลงผิด วันนี้การออนทัวร์ของน้องโพก็ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับแม่แม่ก็พอได้ค่ากับข้าวนะครับผม วันนี้ผู้คนจะ ว่าผมว่าผู้คนเขาเปิดป่านะครับไปเก็บเห็ดเอาหน่อไม้บ้างนี่แถวนี้เขา รับซื้อหน่อไม้นะครับแม่แม่ครับผมหน่อไม้กิโลละสิบหกบาทนะครับแม่แม่ แล้วก็ เห็ดออกเยอะนะครับผม เห็ดเห็ดนี่เห็นเขาชาวบ้านไปเก็บนี่โอ้ได้มาขายกันเยอะเลยนะครับ แต่เราสามารถไม่สามารถไปเก็บได้นะครับเพราะเราไม่รู้ป่านะครับแม่แม่ครับผม ช่วงนี้ชาวบ้านไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับผม ก็จะเก็บเห็ดบ้างหาหน่อไม้บ้างเป็นบางบ้านนะครับแม่แม่ อืมเป็นความสุขของน้องโพนะครับวันนี้ วันนี้ผู้คนไปเก็บเห็ดหมดเนาะน้องโพเนาะ วันนี้อ้อยก็หาง่ายเหมือนเดิมนะครับแม่แม่ไม่ถือว่าหายากนะครับผม สามสี่วันวันนี้อ้อยเนี่ยหาง่ายนะครับผม ก็เป็นบางบางวันเหมือนกันนะครับบางวันก็โอ้โหวิ่งหาจนค่ำจนมืดนะครับ ดูครับนี่นอนติดสาระ ทีมงานของเราก็ ทำกับข้าวนะครับแม่ๆวันนี้ไม่มีไฟนะครับไฟฟ้าไม่มีเนี่ย ไม่มีไฟฟ้า เนื่องด้วย หลวงพ่อไม่อยู่วัดนะครับแม่ๆหลวงพ่อไม่อยู่วัดอยู่ก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะท่านให้พักนะครับผมท่านว่าพักเลยขออย่างเดียวอย่าให้น้องช้างนะครับผมหลุดไปกินอ้อยกินมันเขานะครับผมโอ้เรื่องนี้เนี่ยไม่มีแน่ๆครับผมเพราะเราเช็ค เราแบบเช็ค ดีแล้วก็ นอนติดๆกันด้วยนะครับผม นอนติดๆกันต้นไม้ก็ใหญ่ด้วยนะครับผม ดูครับโอ้เอามาเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดเลยนะครับแม่อ้อยๆ วันนี้อยู่กลางป่ากลางป่านะครับผม แต่ว่าเข้าปลูกป่าไม่ได้นะครับไม่ต้นไม้เล็กเยอะนะครับผม ปลูกกินอ้อยนี่แหละครับดีแล้วนะครับผมอยู่ใกล้ๆควรนะครับผมเราจะได้ดูแลกันนะครับผม อืมดูครับ อ้อยมีแต่ลำใหญ่ๆเลย เจ้า ผู้ ไม่เคยยอมแพ้เรื่องกินนะครับแม่ๆ เป็นช้างที่กินอ้อยได้เยอะนะครับผม บางเชือกนี่ถ้ากินติดต่อกันนี่โอ้มันกินไม่ได้แต่น้องโพนี่ผมว่า ตั้งแต่เล็กจนใหญ่นี่ ส่วนมากจะเป็นอ้อยนะครับแม่ๆครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามทางช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานน้องโพได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้คนเอกกับน้องโพเงินก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับ